สวัสดีทุกคนนะครับผมมาอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls Asia เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพามา ลุยแรงแดงกันนะครับผมหรือก็คือแรงหัวหน้าใหญ่นั่นแหละครับที่มันจะเป็นรูปดาบไฟ นี่นะครับรูปดาบไฟรูปนี้ ซึ่งแรงเนี่ยมันจะมีแค่50 คนนะครับทั้งเซิร์ฟ เป็นแรงสูงสุดของเกมนี้แล้วเนาะ นี่ มีแค่50 คนนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่า ว่าจะรอด จะไปรอดไหมนะครับ ก็ ตั๋วหมดแล้วนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า ใครที่เก็บ ulti ได้นะครับ แทบจะชนะ 100% เลยนะครับผม ก็วัดกันที่ ulti นะครับ <laughs> สำหรับ rank ตอนนี้นะครับผม PVP ตอนนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูทีมกันเลยดีกว่า ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นนี่นะครับผม จูแกรม ก็จะเป็น 3/5 นะครับ จะเป็น def เลือดแล้วก็แอดนะครับผม3ช่อง แล้วก็ประดับที่ใส่ก็จะเป็นกระต่ายนะครับผม ออฟลองก็เป็น def 30นะครับ แล้วก็กีตาร์ ก็จะบวกเลือดกับ def นะครับ แล้วก็ออฟลองเป็นบวกทั้งหมด 10% เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นโบแดงนะครับผม บวกทั้งหมด 10% แล้วก็ ออฟลองเป็นแอด30นะครับ ลิงก์ก็จะเป็นเคนปาจิเนาะ เคนปาจิแดง ลด damage 16 เปอร์ แล้วก็อันนี้ซันเงสึจากหอ 50 ชั้นนะครับผม หอเก่า ก็จะเป็น บวกการโจมตีธรรมดานะครับ 25% แล้วก็ลด damage 16% อันนี้ก็เป็นปู่นะครับผม ปู่ก็เป็นลด damage 20 เปอร์เนาะ มาดู อันนี้เป็นโทคินาดะนะครับ ของผมก็จะเป็น 5/5 เนาะ ก็จะ เปิดทั้งทุกอย่างเลยนะครับผม แล้วก็ เบิกเนตรเป็นแอด3ดาวนะครับผม จะเป็นพลังโจมตี 500 เนาะ โอเค ของที่ใส่ก็เป็นประดับตีของ ไร้เผานะครับผม เป็นลูกบอล ออฟลองก็เป็นโจมตี 30% นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ยาพารานะครับผม ผมเรียกยาพารานะ <laughs> จริงๆมันคือเม็ดยาฮอลโลนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยน่าจะเม็ดยาฮอลโลนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ ลบเลือดนะครับ 30 เปอร์ แล้วก็บวกคิ กับแอด 30 เปอร์นะครับ ออฟลองก็เป็นแอด 30 เปอร์ อันนี้ก็กระต่ายนะครับ เป็นแอด 30 เปอร์ปกติ ลิงก็เป็นโยรุนะครับ โยรุฮาโลวีนเนาะ ก็เป็นบวกโจมตีปกติ 25% แล้วก็อันนี้ตายเกิดนะครับ จะเป็นทีเด็ดของท่านี้ก็คือตัวตีไกลนะครับผม เมื่อตายไป ก็จะสามารถเกิดมาแล้วก็ตีตุยหลังได้นะครับ อันนี้จะเป็นทีเด็ดใน PVP ของตัวตีไกลเนาะ แล้วก็นี้ซันเงสึนะครับ จากหอ 50 ชั้นเหมือนเดิมนะครับ ผมมี2ตัวแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าผมผ่านหอรอบแรกไปไง โอเค ก็มีลุงซัน2ตัวเนาะ อันนี้จะเป็นแชทนะครับ ผมจะเอามาแท้งเลยนะครับผม ถ้าจะให้ดีนะต้องเป็น def 3ช่องจะดีกว่านะครับ แต่อันนี้ผมยังรีไม่ได้ไง ก็จะเป็นแชท2/5นะครับผม จะเป็นเปิด def กับเลือดนะครับ แล้วก็ อันนี้ประดับสายตีนะครับ ของเผ่ามนุษย์จะเป็น def 30นะครับออฟลอง อันนี้ก็ตายก็เป็นเลือด40เนาะแล้วก็กีตาร์เป็นแอด30นะครับ ลิงก็เป็นโยรุลด damage 20 เปอร์นะครับ แล้วก็ อันนี้อิจิเบเนาะลด damage 16 เปอร์ แล้วก็อันนี้ จะเป็น มาชิโร่ ก็เป็น2ลิงก์นะครับ2 skill link ก็เป็นลด damage 20 เปอร์ แล้วก็ ตีปกตินะครับ 16% เนาะใช้แทนลุงซันได้นะครับผม ทีมที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วน ภาษาไทยแปลว่าไง ไอตรงเนี้ยนะครับ ผมก็จะตั้งเป็น บวกเลือดนะครับ 10% แล้วก็ skill เนี่ยมันบอกว่าให้ความสำคัญกับการเก็บ soul bomb นะครับ หรือก็คือเม็ด ulti นะครับผม เมื่อกล่องเกิดเนี่ย มันจะวิ่งไปเก็บกล่องเป็นอันดับแรกนะครับผม ชิงกับอีกฝ่ายเลย ส่วนท่านี้เนี่ย อันนี้ผมก็นานๆปกติผมจะตั้งเป็นอันนี้นะครับ ตอน rank ดาบเนี่ย เพราะว่า มันสะดวกต่อการตีนะครับ มันจะเลือก มันจะจัดคู่ใหม่ให้เรานะครับ มันจะเอาสีที่เราชนะเนี่ย มาชนกับตัวที่เราใส่ไปในทีมนะครับผม สมมุติผมใส่แชทไปใช่ไหม มันก็จะจับเป็นสีแดงมาชนกับแชทเราประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าพอขึ้นดาบแดงมา มันไม่ไหวนะครับ ต้องเก็บ ulti มาสู้ <laughs> เลยตั้งเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับผม ส่วนอันนี้ก็สำหรับสาย skill นะครับ จะบวก strong attack ก็คือ skill ทั้ง3 skill นะครับผม แล้วก็ บวก SP 30 เปอร์เนาะ โอเค ผมจะตั้งเป็นอันนี้ไว้นะครับ โอเค rank ตอนนี้ผมจะอยู่ที่ 15 นะครับผม ของเซิร์ฟเนาะ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ รอดูวันอาทิตย์ที่มันจะ re-rank นะครับ ผมอาจจะตกไปดาบคู่ก็ได้นะครับ เพราะว่า เขาจะกดเพชรสู้กันนะครับผม ถ้าผมไม่ไหวผมก็ตกไปคู่ดีกว่า คู่น่าจะชิลกว่า <laughs> โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการลุย PVP แรงแดงนะครับผม ของเซิร์ฟนี้นะครับ เซิร์ฟเอเชียนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ มีผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผม ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I need you now. I need you now. I need you now. I need.